สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูป 10 นิ้ว จะมีรุ่น MP-1340B 10360A BR-10388R และ BB-10365BL จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 รุ่นเลยนะคะ และยังแถมฟรีสายลำโพง 2 เมตรไปให้ลูกค้า 1 เส้น คุณสมบัติครบครันเสียงชัดรอบด้านหน้าดอกสามารถกันน้ำได้ ไม้ของเขาจะหนากันรอบด้านเลยนะคะ ช่องลมเหลี่ยมขับเสียงกระหึ่มได้เป็นอย่างดี ตัวตู้จะผลิตจากโครงไม้ปาติเกิลหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ รายละเอียดของสินค้ารุ่น MP-1340B จำนวนวัตต์ 800 วัตต์กำลังขับ 800-1,200 วัตต์ความเร็ว 90 เดซิเบล รุ่น 10360A จำนวนวัตต์ 1,000 วัตต์กำลังขับ 1,000-2,000 วัตต์ความเร็ว 90 เดซิเบล รุ่น BR-10388R และ BB-10365BL จำนวนวัตต์ 1,000 วัตต์กำลังขับ 800-1,600 วัตต์ความเร็ว 88 เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ จะกว้างอยู่ที่ 380 มิลลิเมตร สูง 345 มิลลิเมตร ลึกด้านล่างอยู่ที่ 261 มิลลิเมตร ลึกด้านบน 208 มิลลิเมตร เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงดังซับเบสชัดเจนพุ่งไกลมากๆเลยนะคะ ใช้ในบ้านและในรถได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ